สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านครับผมวันนี้นะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับในเกม roo เนี่ยก็มีสิ่งใหม่ๆอัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมเมื่อเข้ามาสู่หน้า Festival Event นะครับผมก็มีหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามานะครับขอพูดจากสิ่งที่มันชิลๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมตัว Operation Union นั่นเองครับผมแล้วตัวนี้ก็แต้มช่วยเหลือนะครับเก็บได้มากขึ้นกว่าเดิมในแต่ละสัปดาห์นะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ต่อวันนะครับแล้วก็ ห้าพัน ต่อสัปดาห์นั่นเองครับต่อมานะครับผมก็จะมีกิจตัวนี้ครับผมกิจปลาครีมนะครับอ่าก็เป็นกิจคล้ายๆ Bomberman นะครับอันนี้ก็ไปเล่นกันได้นะครับผมก็ชิวๆนะครับผมอ่าเล่นได้ตั้งแต่เที่ยงนะครับถึงบ่ายสองนะครับหรือว่าจะเป็นหกโมงถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนั่นเองครับเอ้ยถึงเที่ยงคืนนะครับก็จะเข้าไปลงตีกันแล้วก็ได้ได้ยงได้ยศอะไรกันไปนะครับเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดใครเคยเล่นก็จะทราบดีนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรม สี่พัน ด้วยนะครับสามารถลงไป auto แล้วก็เก็บแต้มให้ครบ สี่พัน ในช่วงเวลา สามทุ่มครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เอาแต้ม สี่พัน มาแลกของนั่นเองครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรครับนี่เป็นแค่กิจกรรมทั่วๆไปนะครับไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยก็อยู่ที่แพ็กเกจ Black Friday นั่นเองครับช่วงเวลาของ Black Friday เนี่ยได้มาถึงแล้วนะครับเราก็มีแพ็กเกจต่างๆมาขายมากมายนะครับแพ็คแรกครับผม ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมจำกัดการซื้อต่อสัปดาห์นะครับผมซื้อได้หนึ่งครั้งเนาะอ่าแล้วก็น่าจะรีเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะได้เป็นพวกตั๋วกาชาต่างๆนะครับอ่าใครอยากได้ก็จัดไปนะครับต่อมาครับ เก้าจุดเก้าเก้า ครับอันนี้เนี่ยก็คือจะขายเป็นในส่วนของแฟชั่นแล้วก็หินตีบวกนั่นเองครับแฟชั่นมีอะไรบ้างนะครับจะมีส่วนหน้านะครับตัวนี้จะบวก พี เดฟ สิบหก เอ็ม เดฟ หก นะครับ เอ จี สาม เด็ก สาม ลัก สาม นะครับ Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack M Attack อย่างละ สิบห้า ครับเมื่อบวก สิบสอง ได้ Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เฉยๆนะครับเป็นแฟชั่นที่เฉยๆเอาไว้สะสมหรือว่าไว้ลองใส่ก็ได้นะครับผมโอ้โหแทบจะไม่เห็นเลยนะครับมันจะอยู่ตรงหูนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของปากนะครับปากตัวนี้นะครับก็จะบวก Int กับ Luck อย่างละสี่นะครับ P Attack M Attack อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Global Cooldown ลบสามนะครับบวกสิบลด Fix Cash อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่ก็จะเป็นส่วนปากอันเล็กๆจิ๋วๆนะฮะศูนย์ อ่าไม่ใช่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ราคาประมาณ สามร้อย บาทได้พวกกล่องตีบวกแถมไปด้วยนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Black Friday Candle Pack นะ อันนี้จะราคาแรงขึ้นมาหน่อยครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับ ตัวนี้จะได้เป็นส่วนของหัวนะครับ P Damage M Damage อย่างละ สามจุดห้า ครับ ตีเผ่า plant เนี่ยแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนเผ่า plant เบาลง หกเปอร์เซ็นต์ All Stat บวก สาม ครับ เมื่อบวก สิบสอง เนี่ยจะตีเผ่า plant แรงขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ รวมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเป็นตัวหมวกสำหรับตีพวกเผ่า plant โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหมวกแบบนี้ฮะ เป็นเทียนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะได้ตั๋วการ์ด ห้า ใบนะครับ แล้วก็ขนนกอีก ยี่สิบ นะครับ ที่เป็นสีแดงกับสีดำนะครับ อ่า ต่อมาครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เช่นเดียวกันครับ อันนี้จะซื้อได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูนทองนะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวขนนกแดงดำนะครับ อันนี้ได้ สิบห้า กล่องนะ หินตีบวกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นพวกออฟแมวก็ได้นะ ได้ทั้งโมล่าแล้วก็สแตรี่เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวอัพรูนทองด้วยอีก สาม เม็ดนั่นเองนะครับ อันนี้ซื้อได้ สาม ชุด ใครที่อยากจะเร่งรูนทองจะจัดนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ครับ ต่อไปครับก็จะเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นแพ็คแฟชั่นอยู่นะครับ ก็จะมีฮันนี่จา อันนี้จะเป็นส่วนหลังเนาะ อันนี้จะบวกวิทห้าครับผม แล้วก็ได้รับ damage จากขนาดกลางลดลงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็เวลากดยาเนี่ยจะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บวกเลือดกับ เอส พี อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบสอง นะครับ จะได้ P Damage Reduction หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก สิบสอง ได้ M Damage Reduction อีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ดูดีนะสำหรับสายถึกนะครับ สามารถที่จะเอามาใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นถังน้ำผึ้งแบบนี้เลยนะฮะ อ่า ราคาก็ถามว่าแรงไหม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้หลังตัวนี้มาก็ดูดีนะ อ่า แล้วก็ได้พวกหินตีบวก สี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้เป็นตั๋วกาชาการ์ดอีก สิบ ใบนะครับ ยังไม่หมดครับผม ก็ยังมากันต่อเนื่องนะครับ สำหรับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ได้เศษการ์ดม่วง ห้าร้อย นะครับ ได้ Eden Coin รวมๆแล้ว สิบ ล้านนะครับ แล้วก็ได้เป็นชุดแฟชั่นครับผม เป็นชุด Golden Bee ครับ ตัวนี้จะได้ สามจุดห้า P Attack แล้วก็ M Attack นะครับ เจาะเกาะอย่างละ สี่ นะครับ Move Speed Attack Speed อย่างละ สอง ครับ แล้วก็ All Stat สอง นะครับ เมื่อบวก สิบสอง นะครับ ทุกครั้งที่ทำการสังหาร monster นะครับ จะทำให้ P Attack M Attack ของตนเองเนี่ย บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง เก้าสิบ วินาที ไม่มี cooldown นะครับ สามารถทับซ้อนได้ อ่า สูงสุดไม่เกิน ห้า ห้า ครั้งนะฮะ แล้วก็หลังจากทำการสลับฉาก เอฟเฟกต์ ปั๊บทั้งหมดจะหายไปนะครับ ก็เป็น อ่า บอกว่าต้องบอกว่าเป็นชุดสำหรับการฟาร์มเลยก็ว่าได้นะครับ สามารถที่จะฟาร์มได้ใครที่แบบขาดเหลือ damage นิดหน่อย ไอชุด ชุดตัวนี้น่าจะพอช่วยได้นะครับ เจ้าตัว Golden Bee นะครับ อ่า ใครที่ชอบชุดก็แพ็คนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าใครเฉยๆก็ไม่ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวใส่ชุดให้ดูครับว่าเป็นยังไงนี่ ก็จะเป็นชุดผึ้งนะฮะ เป็นนางพญาผึ้งแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับ อันนี้ก็ยังได้แฟชั่นเหมือนกัน อ่าไม่ใช่แฟชั่นเป็นสัตว์ขี่นะครับ เป็น Angling Balloon ครับผมนี่น่ารักโคตรๆนะฮะ อันนี้ทำอะไรได้ครับมาดูฮะ เพิ่มเลือดนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Strength กับ Luck อย่างละสองนั่นเองครับผม อ่า มี trick preview ให้ดูด้วยนะครับ สามพัน ก็คือได้ไปเลยนะครับ นี่เป็นไง น่ารักไหมฮะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์ขี่เนาะ แล้วก็จะมีที่รีเฟืองแดงให้หนึ่งอันนะครับ กล่องรูปปั้น สิบห้า กล่องนะครับ แล้วก็เลือกรูนทองได้หนึ่งอันนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Black Friday Bowling Pack นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ซื้อได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นขนนกขาวนะครับ อย่างละ สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็ที่รีเฟืองแดง หนึ่ง อันนะครับ เฟืองแดงอีก สาม เม็ดนะครับผม แล้วก็เงินอีเดนอีก สิบ ล้านเองครับ รวมๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับแพ็กเกจของ Black Friday นั่นเองครับผม เพื่อนๆคิดว่าอันไหนคุ้มค่าบ้าง อันไหนเพื่อนๆจะจัดบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าไอตัวแพ็คเด้งของทอครับอ่ะจะดูคุ้มกว่าในการเติบโตของตัวละครเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบเอาพวก แฟชั่นสัตว์ขี่อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแทรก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 ให้เราแบบเหมือนแบบอยากได้เพิ่มขึ้นหรือว่าอยากได้ของ limited อะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะขายแค่ช่วงเวลาแค่ประมาณ สิบ วันเท่านั้นนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มไหมจัดไหมนะครับ คุ้มเราหรือคุ้มเกมนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผมถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ได้มาอัปเดต ro แบบนี้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ